ด้านนี้นะคะคือสวนมะพร้าวนะคะ ที่ต้นยางบางต้นตายนะคะ แล้วก็ปลูกมะพร้าวด้านหนึ่งเพื่อไว้ทานผลสดนะคะ เพราะว่า ลูกสาวของเรา <laughs> และครอบครัวเราชอบทานมะพร้าวมากนะคะ เพราะว่าตอนท้องนี้ คือสามารถทานมะพร้าวได้เป็นทลายทลายเลยนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็เป็นลูกสีเหลืองนะคะ บางต้นลูกสีส้ม ก็คือเราสามารถดูได้จากลักษณะ ต้นนะคะ ถ้าสีเขียวลูกก็จะสีเขียวนะคะ ถ้าสีแดงลูกก็จะสีแดง ซึ่งมะพร้าวน้ำหอมหรือมะพร้าวเบาหรือมะพร้าวหลายชนิดก็จะมีแตกต่างกัน เป็นมะพร้าวกะทิก็มีนะคะ เป็นลูกใหญ่ หญ้างามค่ะ นี่คือหญ้าคานะคะ เอาไปทำหลังคาหรือ <laughs> ได้นะคะหญ้าคา ตอนนี้ความสูงก็ระดับเอวนะคะ ซึ่งที่นี่เราก็ใช้แบบวนเกษตรแบบตัดหญ้านะคะ ไม่ฉีดไม่ใช่สารเคมี เราก็ต้องดูแลนะคะ ยางก็จะมีอายุนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ยางนี้ปลูกตอนปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ ตอนนั้นจบมหกใหม่ๆนะคะ ก็ช่วยกันปลูก กับพ่อและแม่นะคะ ก็คือทุกปีกลับมาใส่ปุ๋ยนะคะ ไปเรียนที่กรุงเทพ ตอนนั้นเรียนที่รามคำแหงนะคะ เรียนจบก็เพราะสวนยางแปลงนี้นะ ตอนนั้นราคายางดีหน่อย บางช่วงก็ราคาต่ำนะคะ บางช่วงขี้ยางก็ราคาหนึ่งร้อยบาท บางช่วงก็ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หรือสิบ บาทก็มีนะคะ ถ้าเราทำเองเราก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราใช้คนงานนะคะ เราก็จะแบ่ง ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือตัดหญ้าด้วย ดูแลสวนด้วย แต่ถ้า ใช้แรงงานต่างด้าวพม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็น หกสิบ สี่สิบ หรือแล้วแต่นะคะ ถ้า หกสิบ สี่สิบ ก็คือเราดูแลสวนไม่เนตทุกอย่าง แล้วก็แค่ตัดเก็บอย่างเดียวนะคะ ก็แล้วแต่แต่ละคนนะคะ แต่ละสวนไม่เหมือนกัน นี่คือไผ่ข้าวหลามนะคะ เราสามารถใช้ทำไรซ์สติ๊กนะคะ ซึ่งไผ่นี้นะคะ จะมีหนามหน่อไม้เอาไปดองอร่อยค่ะ เพราะว่าการบริหารจัดการสวนไม่ง่ายนะคะ เราต้อง control หญ้า เพราะหญ้าจะโตเร็วมากค่ะนะ ยิ่งฝนตกเยอะหญ้าจะเติบโตเร็วนะคะ เราต้องหาถังแล้วค่ะ เมื่อกี้ เอาถังวางไว้ตรงไหนไม่ทราบแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเดินดูกัน สิ่งที่เราเข้าสวนเราต้องมีนะคะ หนึ่ง รองเท้าบูท รองเท้าบูทนะคะ กางเกงขายาว เสื้อแขนยาว แต่เนื่องจากวันนี้อากาศร้อนนะคะ ไม่ได้ใส่แขนยาวขายาวก็ต้องระวังหญ้าบาด ซึ่งปกติแล้วจริงๆแล้วไม่เคยใส่ <laughs> เข้าสวนก็จะไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เออ มะพร้าวอยู่ตรงนี้ ถังอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค วันนี้ภารกิจ mission หาหน่อไม้คงไม่สำเร็จนะคะ เพราะไม่มีหน่อไม้ แต่ได้มะพร้าวแทนนะคะ แต่ว่าเด็กๆก็คงดีใจ โอเค แล้วก็ไผ่นะคะ เราต้องตัดแต่งนะคะ ไม่นั้นมันจะเอียงนะคะ เวลาลมพัดมันจะเอียงมาด้านหนึ่งนะคะ เนี่ยเราต้องตัดทั้งหมดนะคะ แล้วให้มันแตกหน่อใหม่นะคะ ซึ่งมันเอียงที่อาจจะเกิดจากหลายสาเหตุ ลมพัด เพราะว่าเวลาเราโค่นต้นยางนะคะ ปลูกใหม่อย่างเงี้ย ต้นเล็กๆนะคะ ลมก็จะเข้ามาเต็มที่นะคะ เมื่อก่อนตรงนู้นปลูกยางเล็กใช่ไหมคะ ตรงเราเป็นยางใหญ่ก็จะล้ม ฝั่งนี้ปลูกยางเล็ก ต้นไม้อะไรก็ต้องเรื่องลมอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สภาพอากาศฝนตกชุกหรือเปล่า ทุกต้นไม้นะคะ ต้องตัดตกแต่งบ่อยๆ ไม่จะได้เกิดผลนะคะ ถ้าไม่เกิดผล บางทีเราก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็รอดู ถ้ายังไม่เกิดผลนี้ต้องโค่นทิ้งไปเลย เราไปหาทางก่อนนะคะ วันนี้อุณหภูมิค่อนข้างจะร้อนนะคะ ที่ภาคใต้พังงานี้นะคะ ฝนแปดแดดสี่นะคะ ก็คือฝนตกสี่เดือน เออใช่ ฝนตกแปดเดือนนะคะ ทำงานได้แปดเดือนก็คือสำหรับคนกรีดยางพารา เพราะฉะนั้นหลายคนจึงมาปลูกปาล์มนะคะ เพราะว่าได้ผลผลิตเร็ว แต่ว่าปาล์มข้อดีก็มีนะคะ ข้อเสียก็มีเปรียบเทียบ จริงๆแล้วการทำงานที่สวนก็คือฝนแปดแดดสี่เราก็ดูว่าต้นไม้หรืออะไรที่เหมาะกับภูมิภาคหรือพื้นที่ของจังหวัดนั้นๆนะคะ บางที่เป็นที่ต่ำบางที่เป็นที่สูง เราก็เลือกปลูกให้เหมาะสมนะคะ แต่ช่วงนี้หลายๆพื้นที่ก็ปลูกปาล์มเยอะๆนะคะ ข้อดีของปาล์มก็คือได้ผลผลิตเร็ว อย่างเช่น บางคนปลูกดูแลดีๆสามปีถึงเจ็ดปีหรือ สี่ห้า ปีก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ แต่ยางพาราต้องรอเจ็ดปีค่ะ เซเว่นเยีย ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลให้ปุ๋ย แต่เมื่อกรีดแล้วนะคะ บางครั้งไม่ได้ให้ปุ๋ยก็ยังได้ผลผลิต แต่ปาล์มไม่เหมือนกันนะคะ ปาล์มต้องให้ปุ๋ยสม่ำเสมอ อ่า แรกเกิด แรกปลูก เราต้องให้ปุ๋ยอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งนะคะ ต่อปี แต่ยางพาราอาจจะให้แค่สองครั้ง ดูแล้วแต่นะคะ แต่ที่สำคัญคือรากของปาล์มนะคะ จะลงลึกไปในดินและแน่นมาก กำจัดยาก แต่ยางพารานี้เราใช้แทรกเตอร์ไถนะคะ รากก็จะขึ้นมาง่ายๆ แล้วก็โรคแต่ละ อืม หมายถึงว่ายางและพารานะคะ แต่ละพืชหรือผลไม้ก็จะมีโรคชนิดต่างกันนะคะ ยางพาราก็จะมีปัญหาเรื่องโรครา โรคใบจุดใบด่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปาล์มก็มีปัญหาเช่นกัน เราก็ต้องเปรียบเทียบว่าปลูกปาล์มดีกว่าหรือปลูกยางดีกว่านะคะ เราไม่ตามกระแสนะคะ เราต้องปลูกแบบว่านักเกษตร ปาล์ม ยางพารา ผลไม้ ผัก ปลูกแบบผสมผสานนะคะ แต่ว่า การทำทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องดูทุนด้วยนะคะ ทุนพื้นที่ แล้วก็แรงงาน แล้วก็การตลาดการบริหารจัดการนะคะ ซึ่งเราก็ คิดว่า ตอนนี้พังงาปลูกปาล์มเยอะเกินไปแล้ว แต่ มันจะมีปัญหาตรงที่ถ้าปลูกปาล์มเยอะน้ำจะแห้งนะคะ ซึ่งพังงาเป็นจังหวัดที่มีภูเขาเยอะ บางที่เป็นที่สูง บางที่เป็นที่ต่ำนะคะ ก็ ต้องบริหารจัดการในพื้นที่ดีๆนะคะ เพราะเราก็เคยประสบ สึนามินะคะ มาแล้วการบริหารจัดการเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเราเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันนะคะ แล้วก็ บางพื้นที่นะคะ ก็มีน้ำท่วมเหมือนกัน ถ้าฝนตกหลายๆวันติดต่อกันนะคะ หมู่เจ็ดไม่ค่อยท่วม แต่หมู่หนึ่งจะมีน้ำท่วมนะคะ แต่หมู่เจ็ดจะมีปัญหาเรื่องน้ำแล้ง หมายถึงว่าในฤดูแล้งน้ำจะไม่พอใช้นะคะ น้ำประปาสีข้น ไม่สะอาดนะคะ อยากฝากถึง ผู้นำ ที่เราจะเลือกคนใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหน ให้บริหารจัดการเรื่องน้ำนะคะ เรื่องไฟริมถนน แล้วก็ เรื่องขยะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับสิ่งแวดล้อมนะคะ เราร่วมด้วยช่วยกันแยกขยะด้วยนะคะ